สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาทำ Day in the Life of Swinburne Uni กัน เราเรียนที่ Swinburne นี่แหละค่ะ เรียนป.โทด้าน Marketing ทีนี้เราไปมหาลัยก่อน เราต้องไป Glenferrie Station ค่ะ สามารถไปได้ 2 ทางก็คือ train แล้วก็ tram ปกติเราต้องไป train นะคะ เพราะว่าเราอาศัยอยู่ในเมือง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่แถวมหาลัยสามารถ take tram ได้เบอร์ 16 ค่ะ ถึงแล้ว Glenferrie ที่ว่า ทีนี้วันนี้เรามีเรียนเช้าเราก็เลยมาเช้าซะหน่อย อ่ะ ทีนี้ก็เลยว่าจะแวะ Charging Station แต่เช้าเกินน้องยังไม่เปิด น้องเป็นห้องสมุดนี่แหละค่ะ ห้องสมุดเล็กๆ ที่ใกล้สถานีรถไฟ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ Red Lab ค่ะ Red Lab เปิดแน่นอน เพราะว่าเป็นห้องสมุดที่เปิด 24 ชั่วโมงของมหาลัย ก็เป็นห้องสมุดทั่วไปเลย มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้ มีหนังสือให้อ่าน แล้วก็ชั้น 2 มีคาเฟ่ค่ะทาดาน ก็เป็นคาเฟ่แห่งเดียวมั้งเรารู้สึก อร่อยดีนะคะ สามารถนั่งทานได้ เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่าข้างๆเป็นตึกเรียน ทีนี้เราก็ไปที่ GS เพราะว่ามีอาหารเช้าฟรีทุกคนสำหรับนักเรียนที่นี่ แล้วก็เดินผ่านอันนี้พอดีก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออตึกเนี้ยค่ะ ตึกในวิดีโอเลย มีคลินิกให้นักเรียนทุกคนที่เรียนที่ Swinburne ขึ้นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สบาย เราว่าเลิศอยู่ จบแล้ววันนี้ไปเรียนก่อน บ๊ายบาย